สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมา พาเพื่อนๆนะครับ มากำจัดกลิ่นของห้องน้ำนะครับ ทำให้เวลาเราทำไปแล้วเข้าห้องน้ำนะครับ เราก็จะสดชื่นนะครับ เพราะกลิ่นของ เจ้าสิ่งนี้นะครับ ก็คือ นี่ครับไม่ยากครับเป็น ลูกมะกรูดนะครับ ก็ใช้ประมาณสองลูกนะครับ เพราะว่ามะกรูดนะครับ ตอนนี้ก็เยอะร่วงหล่นนะครับ ตามพื้นดินเยอะนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆก็เสียดายนะครับ เรา เอาลูกที่หล่นนะครับ มาทำประโยชน์ได้นะครับ ก็วิธีการทำครับก็จะเป็นขวดนะครับ ปกตินะครับ ขวดน้ำอัดลมก็จะยาวอย่างนี้นะครับ ผมตัดตรงกลางออกนะครับ แล้วก็นำมาสวมนะครับ สวมเข้ากันแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรครับก็เพื่อไม่มีอะไรมากนะครับ ความสวยงามนะครับ แล้วเราก็เจาะรูนะครับ รอบๆขวด ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องทำตามแบบนี้ก็ได้ครับ คือใช้ทั้งขวดก็ได้นะครับ ไม่ยากครับ จากนั้นเราก็จะใส่ มะกรูดเราลงไปเลยนะครับ ก็ใส่ทั้งเมล็ดใส่ลงไปให้หมดนะครับ นี่ครับ เราใส่มะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ในห้องน้ำเรานะครับ กลิ่นของ มะกรูดนะครับ ก็จะดับกลิ่นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ดูดซับกลิ่นได้ดีนะครับ ก็ทำครั้งหนึ่งก็อยู่ได้เป็นสัปดาห์นะครับ แล้วค่อย เปลี่ยนลูกมะกรูดใหม่นะครับ นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ กลิ่นของมะกรูดก็จะ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะทำให้ ห้องน้ำเราหอมสดชื่นนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมเจาะรูรอบๆขวดนะครับ เพื่อให้กลิ่นของมะกรูดออก มานะครับ จากนั้นแล้วก็ เชือกผูกนะครับ แล้วก็เอาไปแขวนไว้ใน ห้องส้วมเรานะครับ ก็ทำให้กลิ่นของมะกรูดนะครับ ดับกลิ่น ไม่พึงประสงค์ในห้องส้วมห้องน้ำเราได้นะครับ นี่นะครับ เราก็เอามาแขวนไว้ ในห้องส้วมห้องน้ำเรานะครับ เพื่อที่จะ เวลาเราเข้า ห้องส้วมนะครับ ก็จะทำให้กลิ่นหอมสดชื่นนะครับ นี่นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ แขวนแบบนี้นะครับหนึ่งสัปดาห์เราค่อยเปลี่ยนมะกรูดทีหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ